เมื่อกี้ไม่สว่างตอนนี้มันสว่างแล้ว สว่างเท่ากันไหมลองดูฝั่งนู้น เท่ากันฝั่งนี้สว่างกว่าอีก ตอนแรกมันไม่ติดครับผมพอเราถอดหลอดไฟจะมาเช็คครับผมติด เอ่ออาจจะขาดนะครับผมตอนนี้มันติดกันได้ สว่างกว่า ฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้ไม่ สว่างกว่าแต่ฝั่งนี้มันมืดกว่าก็ไม่แน่ใจครับผม ไอ้สว่างเท่ากันแหละแต่ฝั่งนู้นมืดกว่า ครับผม ก็ เดี๋ยว ตอนแรกคิดว่าหลอดขาดนะผม แต่พอถอดออกมามันติดเสยคุณพี่ ก็เอ่อเขาเรียกอะไรนะไอ เส้นไส้มันอ่ะมันมันอาจจะขาดแล้วพอผมถอดปุ๊บมันกระแทกกันมันอาจจะกระเด็นไปติดกันแล้วมันก็สามารถติดได้เนาะเดี๋ยวคุณพี่ลองใช้งานดูหรือว่ามันหลวม โอเคแต่ถ้ามัน ดับอีกก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนหลอด
ครับผม
ก็จบงานเช็คไฟ ไฟหรี่ครับผมไฟหรี่ตัวนี้เป็น ทั้งไฟหรี่ทั้งไฟเลี้ยวครับผมแล้วไฟเลี้ยวมันติดบ้างล่ะคุณพี่ เอาไปส่องดูไฟเลี้ยวมันติดไหม ทั้งหรี่ทั้งเลี้ยว
ติด
ฝั่งนี้ล่ะ
ติดครับ มี มีอีกอย่างหนึ่ง มันขึ้นในเครื่องครับ เวลาเราสตาร์ท